สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะจบกันไปแล้วสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายในรายการ CV League นะคะซึ่งสนามที่ 2 นี้ล่าสุดไทยได้สู้กันกับอินโดนีเซียเจ้าภาพนะคะแล้วก็เป็นทางอินโดนีเซียค่ะที่สามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราไปได้ 3-2 เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด 27-29 25-15 25-23 22-25 และ 15-13 ค่ะผลการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าชายไทยของเราสู้กันถึง 5 เซตอีกแล้วค่ะทุกคนร่างกายเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยล้ากันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการแข่งขันแบบ 4 วันติดเลยนะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะคะก็ต้องคารวะจิตใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยของเราอย่างมากนะคะที่ได้สู้ศึกซีวีลีกในครั้งนี้แล้วผลงานเนี่ยก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจด้วยนะคะแม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซียแต่ก็ไม่ได้เป็นการแพ้ขาดค่ะเป็นการสู้กันถึง 5 เซตเลยทีเดียวนะคะและตอนนี้ทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ได้รับการยืนยันให้เป็นแชมป์ในนัดที่ 2 ของการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกปี 2025 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสื่อของทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็พาดหัวข่าวกันใหญ่โตค่ะบอกได้เลยว่าอึกกระทึกครึกโครมกันจริงๆนะคะหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายของอินโดนีเซียเนี่ยสามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราไปได้นะคะเพราะว่าเขาก็คงจะกดดันมาตั้งแต่สนามแรกแล้วนะคะที่เขาเนี่ยไม่สามารถเอาชนะชายไทยของเราไปได้พอสนามนี้เขาก็มีความคาดหวังที่สูงมากๆนะคะที่จะเอาชนะนะแม้กระทั่งกัปตันทีมของเขาเองจาเซนเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะว่าเขามุ่งหวังที่จะเอาชนะทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราค่ะ โดยที่เนื้อหาของทางสื่ออินโดนีเซียนะคะเขาก็ได้เขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่าเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาการแข่งขันระหว่างทีมวอลเลย์บอลชายอินโดนีเซียกับไทยได้เริ่มต้นขึ้นคะแนนแรกมาจากอนุรักษ์พันรำซึ่งเป็นนักตบของทางฝั่งไทยหลังจากนั้นริวานนูมุนกีตอบโต้กลับทันทีทั้งสองทีมต่างแลกคะแนนกันส่งผลให้เสมอกันที่ 8-8 ทั้งสองทีมรุกได้แข็งแกร่งพอๆกันแต่การบล็อกของทั้งสองทีมนั้นยังถือว่าไม่สม่ำเสมอการรับบอลก็มีความผิดพลาดทำให้อินโดนีเซียตามหลังอยู่ 8-10 แต่หลังจากนั้นทางฝั่งอินโดนีเซียก็สามารถทำแต้มได้ 3 แต้มติดต่อกันและในที่สุดก็ขึ้นนำไทยแต้มเป็น 11-10 ไทยกลับมาขึ้นนำอีกครั้งแล้วก็มาเสมอกันอยู่ที่ 15-15 ทีมของอินโดนีเซียพลิกสถานการณ์ขึ้นนำเป็น 20-18 และจากลูกเสิร์ฟเอชของบอยอาเนสอาราบีก็ทำให้อินโดนีเซียสามารถเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้ในช่วงปลายเซตอินโดนีเซียตามหลังไทยอยู่ 24 หลังจากพยายามตีเสมออยู่หลายครั้งในที่สุดอินโดนีเซียก็ต้านไทยไม่ไหวพ่ายแพ้ไปได้ด้วยสกอร์ 27-29 และสื่อของทางอินโดนีเซียนะคะก็ได้เขียนรายงานต่ออีกค่ะว่า ริวานนูมูกิและเพื่อนร่วมทีมเริ่มต้นเซตที่ 2 ได้ดีมากทำแต้มได้อย่างรวดเร็วจนทำให้พวกเขานำคะแนนไทยห่างออกไปความสามารถในการโจมตีและบล็อกที่ยอดเยี่ยมของทางฝั่งอินโดนีเซียทำให้พวกเขานำห่างถึง 8 แต้มสกอร์อยู่ที่ 16-8 คราวนี้อินโดนีเซียนำห่างเป็น 10 แต้มจนในที่สุดสามารถเอาชนะทีมชาติไทยในเซตที่ 2 ไปด้วยสกอร์ 25-14 สื่อของอินโดนีเซียนะคะก็ได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าในช่วงเซตที่ 3 นั้นเป็นเกมที่เข้มข้นอย่างมากโดยที่ทางอินโดนีเซียและไทยต่างแลกคะแนนกันและก็มาเสมอกันอยู่ที่ 9-9 จากนั้นทางฝั่งอินโดนีเซียก็สามารถสร้างคะแนนนำห่างได้ 2-3 แต้มเกมรับและเกมรุกที่แข็งแกร่งของอินโดนีเซียและไทยมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ตลอดเวลาและสู้กันอย่างสนุกสุดมันหลังจากนั้นอินโดนีเซียนำไทยอยู่ 3 แต้มสกอร์อยู่ที่ 20-17 ไทยพยายามตามไล่ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆทำให้สกอร์มาเสมอกันอยู่ที่ 21-21 อินโดนีเซียขึ้นนำ 24-23 เตดีโอกาบล็อกได้สำเร็จทำให้อินโดนีเซียเอาชนะไทยไปได้ด้วยสกอร์ 25-23 หลังจากที่อินโดนีเซียได้รับชัยชนะในเซตที่ 3 ที่สกอร์เป็น 2-1 เซตนั่นก็หมายถึงการการันตีตำแหน่งแชมป์ของลีกที่ 2 ในรายการ CV League 2025 แล้วคะแนนเพิ่มเติมอีก 1 แต้มก็เพียงพอทำให้อินโดนีเซียจบอันดับสูงสุดของตารางได้สื่อของอินโดนีเซียเนี่ยเขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกค่ะว่า แม้ว่าณเวลานี้จะทราบว่าใครเป็นผู้ชนะแล้วแต่การแข่งขันก็ยังคงดำเนินต่อไปตามปกติเสียงเฮและเสียงดีใจของแฟนๆดังทั่วสนามและในเซตที่ 4 การต่อสู้ก็ยังคงดุเดือดทั้งสองทีมแลกคะแนนกันจนกระทั่งสกอร์เป็น 17-17 อย่างไรก็ตามการทำคะแนน 3 แต้มติดทำให้ไทยนั้นนำอินโดนีเซียอยู่ 20-17 การบล็อกช่วยทำให้อินโดนีเซียไล่ตามมาเหลือเพียง 20-19 น่าเสียดายที่ 3 แต้มติดต่อกันของไทยเกิดขึ้นอีกครั้งนำห่างเป็น 23-20 จนในที่สุดไทยก็สามารถเอาชนะในเซตที่ 4 ไปตีเสมอเป็น 2-2 เซตได้การแข่งขันเริ่มต้นในเซตที่ 5 ทั้ง 2 ทีมเริ่มเกมกันอีกครั้งด้วยการแลกคะแนนกันอย่างสูสี 1-1 2-2 3-3 และ 4-4 จากนั้นอินโดนีเซียก็สามารถนำห่างเป็น 6-4 โดยเจเซน นาธานาเอล ก็สามารถตีเอชทำให้อินโดนีเซียขึ้นนำเป็น 7-4 อินโดนีเซียมีความสามารถในการบุกอย่างดุเดือดทำให้คะแนนนำห่างเป็น 8-4 การตีลูกอันทรงพลังของบอยอาเนสก็ส่งผลทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียนำสกอร์ห่างจากไทยถึง 6 แต้ม สกอร์อยู่ที่ 10-4 ไทยพยายามไล่มาเรื่อยๆเป็น 10-13 11-13 แต่น่าเสียดายที่ริวานนูมุนกีประสานงานผิดพลาดทำให้ไทยนั้นไล่มาเป็น 12-13 ได้กดดันทีมชาติอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามความผิดพลาดของริวานได้รับการแก้ไขทันทีด้วยการทุบอันทรงพลังส่งผลทำให้อินโดนีเซียนำไทย 14-12 นี่เป็นแมตช์พอยต์ครั้งแรกของอินโดนีเซียและในที่สุดก็สามารถเอาชนะไทยในเซตที่ 5 ไปได้ด้วยสกอร์ 15-13 และสามารถคว้าชัยชนะในการแข่ง CV League ปี 2025 ในนัดที่ 2 นี้ได้สำเร็จ และนี่ก็เป็นการนำเสนอข่าวสารจากทางฝั่งอินโดนีเซียนะคะต่ายก็นำบทความข่าวสารมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์ของทางอินโดนีเซียนั้นเยอะมากๆนะคะทุกคน ต่างคนก็ต่างแสดงความคิดเห็นไปในเชิงการดีใจที่อินโดนีเซียเจ้าภาพเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้นะคะ แต่หลายๆคอมเมนต์นะเขาก็มีการซูฮกทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราเหมือนกันค่ะ ว่าโอ้โหนักกีฬาชายไทยของเราเนี่ยมีความสู้ใจสู้มีความพยายามอย่างมากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆจากประเทศไทยของเราเองนี่แหละค่ะ ที่ต้องคารวะแล้วก็ซูฮกนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าสู้ศึกติดต่อกันมา 4 วันเลยนะคะ แล้วก็จะมีหลายเกมเลยที่สู้กันถึง 5 เซตทำให้ร่างกายนั้นค่อนข้างเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย แม้ว่าผลการแข่งขันระหว่างไทยกับอินโดนีเซียจะเป็นไทยแพ้นะคะ แต่ก็เป็นการสู้อย่างสมศักดิ์ศรีดุเดือด แล้วก็เราได้เห็นถึงความพยายามของนักกีฬาชายไทยของเราค่ะวอลเลย์บอลชายเนี่ยโอ้โหมันจริงๆค่ะทุกคนใครที่มีโอกาสได้ติดตามรับชมนะคะ ก็อยากจะให้ดูให้ชมกันนะ เวลาตบแต่ละทีเนี่ยโอ้โหบอลจมหายไปเลยค่ะ คิดเลยนะคะว่าถ้าโดนลูกบอลลูกนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นตายแต่สลบเลยนะคะ แรงค่อนข้างเยอะอย่างมากการบล็อกการเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยของเรานะคะ สนามต่อไปเนี่ยก็ต้องมาสู้กันในรายการซีเกมค่ะ ติดตามรับชมให้กำลังใจนักกีฬาชายไทย และก็นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ